นั่งหน้าจอคอมนี่โอ้โหเพลียจัดไม่รู้ทำไมทั้งทั้งกูที่กูก็ไม่ได้วิ่งเอออะไรวะ เข้ามาเลยนะครับใครที่อยากเข้ามานะครับ เออเดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อนรอก่อนรอคนเข้าก่อนนะครับมีคนสักคนไหมเนี่ย อืมหรือมีแต่หมาหยอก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  อ่าช่วงนี้คีย์บอร์ดใกล้พังครับผมเออหาเงินซื้อคีย์บอร์ดแป๊บ ไม่ donate ไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งก็คือ มามาดูนะครับผมเออมาดูก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งนะครับผมใครที่แบบว่าเศษเงินเหลือๆเศษใจเหลือๆถ้าคืนยังรุงเพื่อเอาไว้ ไง เพราะป่ะ กูกากบาทเพลงออกก่อนเลยไม่มีสมาธิเล่นกูว่าอยู่ทำไมไม่มีสมาธิเล่นอะไรของกูวะเนี่ย อือเดี๋ยวขออนุญาตเล่นแป๊บหนึ่งนะครับอ่า จัดไปเลยครับพี่น้องเดี๋ยวเรารอ คนเข้าก่อนนะครับผมเออตอนนี้ไม่มีคนเข้าเลยรับ add เพื่อนเฉพาะ member ก่อนนะครับผมเออจะได้สิทธิพิเศษนะครับในการ add เพื่อนนะครับขายของไปก่อนครับช่วงนี้ไม่มีอะไรแดกนะครับ เออ ก็ให้เล่นด้วยก็บุญแล้วเออ หยอกครับหยอกหยอกหยอกทำไมมันเงียบเงียบเงาเงาวะเนี่ยโอ้โหปิดเพลงแล้วแบบมัน โอ้เฮ้ยไม่มีใครเข้าเลยจริงๆเหรอครับเพื่อนเพื่อน เอ่อทำตามพี่ก่อนนับหนึ่งถึงสามนับสามถึงหนึ่ง สี่บวกหกพร้อมกับแปดลบเก้าคูณแปดสิบเจ็ดครับเองจะได้สมาธิโอ้โหพี่บ้าหรือเปล่าพี่ ไม่มีใครมาจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้คนไปใส่ซะเบิดวะเออปกติแบบประมาณสิบห้านาฬิกานี่คนจะเริ่มแบบว่าเข้ามาเล่นกับผมเยอะๆเลยนะ เออวันนี้มึงไปไหนกันหมดเนี่ยเออ พี่ว่าเอ่อพี่ว่าเมื่อกี้มีคนเดียวครับ แบบทุกคนก็คงเคยเล่น อาร์ วี แล้วนะแต่ไม่อยากจะเล่นกับผมไงก็คือ <laughs> เขาไม่อยากเล่นด้วยมั้ง ก็มาเลยดิครับพี่น้องเอฟเฟกต์ฟรีหุ้ยเอฟเฟกต์ฟรีเหรอ ได้ดิครับอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูดูนะครับผมว่ากดโซโล่นี่จะเอ้ยไม่ใช่กดโซโล่กดดูโอกับเพื่อนนี่จะเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้ขอเล่นเป็น Yena motherfucker แล้วกันครับเออกด Yena เลยครับ ฉันจะไป Dark Slayer เออมันแล้วแล้วมันแล้วมันยังไงอะครับเออ พี่เล่นธรรมดาเออขอลงแรงนะครับผมมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับนะโอเคป่ะครับน้องโอเคป่ะมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมเพราะว่ากว่าที่พี่จะเข้าเกมมาเล่น อาร์ วี ได้นี่โอ้โหมันก็บุญแล้วอะเออ อืมก็มาเล่นกับเพื่อนๆแบบนี้ก็อยากจะลงแรงนะครับผมให้มันแบบว่าจริงจังไปเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับผมใครที่เข้ามานะครับที่จริงไลค์มันไม่ได้เงินหรอกครับผมแต่คือมันมันก็จะวัดด้วยนะครับผมว่าคุณภาพของคลิปหรือว่า ไม่ใช่บอทนะครับที่ดูเรางงไหมงงไหมกูก็งงเหมือนมึงเนี่ยเออฝั่งตรงข้ามนี้วิเราได้ยินกับ Florentino ครับผมวิแล้วก็เป็นไฮยาเตะนะครับฟาร์ม โอ้โห พี่ว่าตานี้มีคนปากดีเออเชื่อพี่น้องชายเหรอ คอนยี่สิบสามเล่นได้ไหมมาเลยครับผมมาเล่นได้เลยนะครับ เออใครที่เล่นกับผมได้ก็ให้เล่นหมดแหละครับนะ อายุเท่าไหร่อายุสิบแปดขวบครับ <laughs> สิบแปดขวบด้วยนะ เดี๋ยวขอตั้งใจเล่นแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าขอตั้งใจเล่นแป๊บหนึ่งนะอาจจะไม่ได้กดเอฟเฟกต์เสียงเราได้ยินกับ Florentino นะครับ Florentino น่าจะอยู่พุ่มนี้นะครับ อ่ารีบเคลียร์ creep ก่อนแล้วกัน อุ้ยทำไมผมเจ็บกว่ามันวะ งงเลยครับท่านผู้ชมอะไรวะ อ่าแล้วมันยังไงครับแล้วมันยังไงครับถ้าเขาเวลสองนี่เราอาจจะชิปหายได้นะครับ สู้ยากเหมือนกันนะเออ อุ้ยก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย Florentino มึงอยากตายหรือไงกลับบ้านดิเออกลับบ้านดิ First blood โอ้โห easy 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 โอ้ ไงล่ะครับมันเป็นฝีมือครับฝั่งตรงข้ามนี่ตัวไหนนะฮายาเตะฟาร์มใช่ไหม น่าจะจบบนนะครับ ฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit จะเลิกไม่ดีฟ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  อะไรของกูวะเนี่ย มาดิครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนมาเยอะมีคนมาเยอะเออ <coughs> มาครับผม อะ Florentino แล้วมันยังไงอะครับอุ้ยอุ้ย slow เดิน slow ไปหนึ่งทีขาเปเรื่องไงน้องทำไมเดิน slow อ้าวเวลสี่แล้วครับ ตอนนี้เราเวลสี่แล้วนะครับ อ่าก็เกือบเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บกูเนี่ยเจ็บ ทำไมกดเอฟเฟไม่ค่อยติดวะ เอา slow ไปหนึ่งที slow ไปหนึ่งทีหุยหุยหุยทำอะไรหลอนหลอกหรือไงครับเมื่อกี้โอ้ เอ้าไม่โดนอีก เดี๋ยวเราไปกลางกันนะครับ เราออกสเปียร์กินุก่อนนะครับผมสเปียร์ลองกินนุชจุ๊บปั๊บปั๊บมาบสวย อู้ก็จะมาลาดนะเนี่ยดีครับสวัสดีครับ แล้วมันยังไงครับ Florentino เฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บเอางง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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 จังเลย อ่ะเจ็บจังเลย เจ็บจังเลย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 โอ้โห ตายแบบไม่รู้ตัวอะไรวะ เฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหป้อมแตกด้วยเนี่ยโอ้แต่ยังไม่ถึงห้านาทีครับผมเมื่อกี้ แต่ยังไม่ถึงห้านาทีนะก็เลยแบบว่าตีป้อมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม โอ้โหตีเร็วเราหมดเลย อ่าปังไปหนึ่งดอก ปังไปอีกหนึ่งดอก ตายไหมเนี่ยเรียบร้อยโอ้โหเคลียร์คลิปอย่างไวครับน้องๆดูดิ ดีครับวิตีป้อมเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม ห้าสี่สามสองหนึ่งนี่ครับผมถ้าเปลี่ยนไปล่างนี้ปั๊บปั๊บเราจะตีเร็วด้วยนะครับเห็นไหมสังเกตดูดูดีเกตสีแดงนะครับผมเราจะตีเร็วได้เป็นระยะเวลาหนึ่งแต่ไม่รู้ว่ากี่วินาทีนะครับผม โอ้โห อาจารย์ปั๊บไปหนึ่งที อาจารย์ปั๊บไปหนึ่งทีอะไรวะเนี่ย เองดูฟอร์เรนแล้วออกแก้ทาง เฮ้ยแล้วมันยังไงอะครับอุ้ยเมื่อกี้อะไรปิว อะไรปิวปิวกระเด็น มันตีป้อมไม่ได้เออบอกเลยมันตีคีบเหมือนยอนไม่ได้นะครับอะไรวะ ป้อมแตกครับไม่ต้องแก้ทางหรอกครับพี่ออกธรรมดานี่แหละเออ อาจารย์ปั๊บตีไปหนึ่งทีโอ้โหฟอร์เรนยังสู้ผมไม่ได้ครับดูดิ เออจึ๊บปึ๊บปึ๊บเออแล้วมันยังไงแล้วมันยังไงโอ้โห ดับดับอนาถ อุ้ยอุ้ยฟาร์มเข้ามาฟาร์มเข้ามา เราไปเคลียร์ล่างหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับผม เออ เองจะแบบออกแบบธรรมดาแล้วนี่ครับออกเซตประมาณนี้ อ่านี่ครับผม อาจารย์ปั๊บโอ้โหดูดิครับ อาจารย์ปั๊บ อุ้ยเดี๋ยวไปกลางเลยนะครับอุ้ยตอนนี้ทำไมผมเล่นโหดจังวะเนี่ยเออ แล้ววันนี้อะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยแล้วมันยังไงแล้วมันยังไงอาการ เดี๋ยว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 
We can't afford.
อุ้ยแตะอุ้ยโอ้ สเต็ปการลานี่มันอะไรกันเนี่ย เย็ดเค โอ้โหไม่ได้ครับผมไม่ได้ สเต็ปการลานี่ไม่ธรรมดาจริงๆ ฟาร์มแล้วเนี่ย เดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอ นี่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 ไงนี่ไงขอดิขออีกสักดอกดิ ก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหเราเสียคลิปครับ โอ้โหกูไปเลยครับจังหวะนี้กูไปเลย โอ้โห ไม่ลุมกินพี่ไม่ลงบอกเลย แรดเดินแก๊งหน่อย แรดแก๊งหน่อย โอ้โห เพื่อนไม่เดินนะครับไม่อยากจะโทษเพื่อนเลยนะเนี่ย ผมผมผมไม่อยากจะโทษเพื่อนเลย อือโอ้ไม่ได้รับครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้ เล่นโหดอะไรขนาดนั้นแต่ถ้ารับปั๊มแรงนี่ผมรับอยู่นะ ถ้าแบบว่าจะจะแบบว่าเอ่อเอ่อขี้เกียจเล่นจริงๆนะผมรับปั๊มแรงอยู่นะให้ถึงแรงคอนประมาณนี้ จากแรง Diamond ก็ได้นะครับ Commander หนึ่งก็ได้เอ้ยไม่ Commander หนึ่งไม่ได้ Commander ห้าอะไรประมาณนี้เออให้แบบแรงมันห่างๆนิดนึงหรือว่าสมัคร ไอ ดี ใหม่ก็ได้นะเออ เอาแล้วมันยังไงครับก็มาดิครับพี่น้อง เดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอ อุ้ยลืมแปลงร่าง อาจารย์ปั๊บโอ้โห แล้วมันยังไง เดี๋ยวเราจะล้วงตัว carry หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนเข้าก่อนนะครับเราจะได้เข้า โอ้โหแทงตายไงเขาเรียกว่าล้วงแทง เออเฮ้ยเพื่อนเข้าอ่ะเพื่อนเข้าอ่ะ เอาตายนะเฮ้ยบอกเลยตายนะเฮ้ย เออเออเออโอ้ใจเย็นใจเย็น โอ้โหสตันกูอีกเย็ดเข้ motherfucker เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โห เกือบแตก โอ้โหติดคือ ติดคือตือขิดนี่ เอาแป๊บนึงมันอ่านคอมเมนต์ไงวะเนี่ยเอากูปิดคอมเมนต์เหรอเนี่ยหรือไง เฮ้ยโอ้นี่ไงซ่อนแชทกูแสดงแชทดิโอ้โหเดินติดคือ ติดคือเฉยเลย ก็มาเลยครับนี่แน่โอ้โหปิวไปดิครับ ปิวไปดิครับเออ เขาจะเห็นผมเปล่าวะ เอาอุ้ยอุ้ยก็เกือบแตกเหมือนกัน โอ้โหคิดจะลวงพี่มันยากไปแสนปีนะน้องเออ เราต้องไปล่างวะ เราต้องไปล่างวะ โอ้เยอะนะเนี่ยล่างผมว่า ผมว่าล่างน่าจะเยอะอะโอ้แปลงร่างคืนดิเฮ้ย เออ ไปเลยครับไปเลยครับช่วงนี้เล่นเจอพี่ พี่เห็นอ่าย้ายมาหลายเกมแล้ว <coughs> คือก็เล่นแบบว่าเกมไหนสนุกก็เล่นนะครับเออ ขอแก๊งเพื่อนแป๊บนึงครับ ตาย ตายอุ้ยอุ้ย ไม่เห็นฟอร์เรนอ่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวเปลี่ยนไปร่างนี้ไว้รอเลยนะครับ อุ้ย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 เรียบร้อยชุดเดียวหายแล้วมันยังไงฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรนแล้วมันยังไงฟอร์เรนแล้วมันแล้วมันแล้วมันคันไหมมันคันไหมฮะแล้วมันคันไหม ดูดิครับโหดขนาดนี้โอ้โหลุกคนโหดขนาดนี้ อะไรวะ โอ้โหไม่ทันครับ step นี้ไม่ทันจริงๆ step นี้ไม่ทันจริงๆเดี๋ยวรอรอตัดคลิปตรงนี้นะครับ นี่ ฮะจับปั๊บโอ้โหงงงงงงทำไมแรงจังครับพี่จ๋า เออ โหพี่ถามอะไรมันเป็นสาระกับเกมหน่อยดิเออ มาสามบวกหนึ่งอะไร เออเออเออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้โหเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ได้มาแล้วโอเคเดี๋ยวขอเคลียร์คลิปชุดนี้ก่อนนะครับ อาจารย์ปั๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  กูเนี่ยเจ็บเออ กรุณาพิมพ์ภาษาที่สุภาพหน่อยนะครับครับผม เออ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 โอ้โหโหโหเจ็บเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย โหเราได้ของแรงมาแล้วครับตอนนี้ เราได้ของแรงมาแล้วครับตอนนี้ อุ้ย แทงยังตายครับดูดิอู้โดนคอมโบนรกเข้าไปเกือบแตกเหมือนกันนะเนี่ย เออเออเออโอ้โห อุ้ยอุ้ยโอ้โห แรงจัด แม่สู อยู่เย็ดอียัง นี่นี่แน่นี่แน่เอาดิครับมาดิครับ อุ้ยแล้วมันยังไงอะครับดูดิ เดี๋ยวดักคีย์แป๊บหนึ่งครับ เออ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 โอ้โห สตันนานเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น สวย เนี่ยถ้าเพื่อนกล้าเล่นแบบนี้คือ easy แน่นอนครับเกมนี้บอกเลย โอ้โห เออเออโอ้โหโดน stun เฉยเลย stun เฉยเลย stun เฉยเลย อุ้ย ไม่โดนครับเมื่อกี้ โอ้ไม่ทัน คอมโบไม่ถูกครับผมเมื่อกี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาคุมเอาดีจังวะ สูงสุดคือหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเหรอใช่ครับผม อ๋อพี่เห็นสามร้อยบ้างคือคือคือมันแล้วแต่เราไงว่าเราจะตั้งเท่าไหร่นะครับแค่หนึ่งร้อยก็แพงแล้วนะผมว่า เออถ้าแบบว่าเทียบกับเด็กคนหนึ่งนะครับคือผมก็ไม่ได้รวยเออคือคือคือผมก็แบบว่า ร้อยหนึ่งมันก็น่าน่าเล่นแบบนั้นนะครับเออ โอ้โห ทำไมไม่ค่อยไหวเลยวะเนี่ย
Trust is an illusion I can't.
โอ้โห โดดีดง โอ้ย โอ้โหโดนสตันอีกอะไรวะเนี่ยอะไรวะไนกลับบ้านแป๊บ อ้าวใครตาย มีคนตายครับอุ้ยทำไมไม่กลับบ้าน โอ้โหเพื่อนตายหมดเลยครับ เดี๋ยวผมควรเปลี่ยนไอเทมไหนดีวะเนี่ย เมจฝั่งตรงข้ามก็แรงนะนะ ฝั่งตรงข้ามก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ก็ใครที่กำลังรอเข้านะครับผม เอ่อตอนนี้คิดว่าจะพลิกเกมหรือเปล่าคำถามไม่รู้ครับผมเล่นกดขนาดนี้ คือทีมเราก็เล่นโหดนะ
ติดตามผลงานย้อนหลังที่เพจ Facebook รถแห่ทีมวิดีโอหน่วยที่หนึ่งด้วยก็แล้วกันนะคะ มีไลฟ์สดให้รับชมทุกวันเด้อ
โอ้โห บอกเลยว่ายากเหมือนกันครับผมตานี้
อาฮอนตามมาขอทีมงานจะพา
โอ้โหก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
กันแน่
รีบวิ่งเลยดีกว่าครับรีบวิ่งเลยดีกว่ารีบวิ่งเลยดีกว่า โอ้โหแตก ไง เป็นไงเขาเรียกว่าสเต็ปการล้วงนะครับ คือเขาไม่มีตัวจับนะครับผมฉะนั้นก็จะเล่นง่ายนิดนึง งั้นผมแยกดันเลยกัน ผมจะแยกดันเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนก็ไปแก๊งหมดเลย อู้แต่ถ้าเราแยกดันแบบนี้คือจะทำให้แบบว่าอันนี้นะครับ คือเขาจะได้เล่นอ่ะ เขาจะแบบว่า ได้เขาเรียกว่าได้อะไรอ่ะ ได้ฟาร์มอ่ะเออแล้วเขาก็จะเกิดอ่ะเออดูดิแม่งของตันทุกตัวเลยอ่ะ แป๊บหนึ่งเพื่อนแป๊บหนึ่ง <coughs> ก็มาดิครับ เออโอ้โหมันเอากู ตายครับอย่างนี้ตาย โอ้เทนฟิลเดอร์ซันไม่ใช่ เทนหาอะไรฟิลเดอร์ซัน วิไม่ได้โดนเอ็กคาลิเบอร์ตายครับผมโดน skill ของ เอ่ออเลเตอร์ตายเอออย่างน้อยๆก็แบบว่า ชนะได้นะครับ อย่างน้อยๆก็ทำให้เราชนะได้นะครับผม เออก็อย่าลืมสมัครเป็น member กันนะครับผมลิงก์สมัครอยู่ที่ด้านล่างนะครับขอบคุณมากๆครับผมที่สมัครแล้วเออ ใครที่อยากเล่นนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมเปิดจอยอีก อีกอีกนะครับเออเมื่อกี้คือไม่มีใครจอยเลยไง อ่าก็มาดิครับ เก้าดาวเดิมแล้วอุ้ยทำไมคะแนนอันดับสี่วะเล่นโหดขนาดนี้โอ้ ผมน่าจะตายนะเมื่อกี้ก็เลยแบบว่าอันนี้อันนี้อันนี้